นะ เวลาที่ลูกจะทำอะไรนี่ลูกก็ต้องเอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องวัด หลังจากนั้นก็กลายเป็นมหาเศรษฐีเลยนะทาสไอ้พ่อกับแม่ของพระนางอุตตรา ปานนั้นพระนางอุตตราเนี่ย ก็ยังไปได้สามีตระกูลมิจฉาทิฏฐิ ผัวเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้ถือพระพุทธศาสนา แต่พ่อ จำใจให้ไปแต่งงานกับตระกูลใหญ่ตระกูลนี้ อยากจะทำบุญไงวันปลายสุดท้ายที่โอ้ยน่าสงสารนะ ศึกษาดูพระนางอุตตรานี้อยากทำบุญนะ เดี๋ยวจ้างโสเพณีพระนางสิริมา มาปฏิบัติผู้เป็นสามีตัวเองเข้าครัวเพื่อต้องการ ไอ้ทำอาหารเพื่อใส่บาตรพระพุทธเจ้าดูที่ ขั้นปรมัตถ์ไหมล่ะยอมที่จะจ้างผู้หญิงกันละกินนีมาปฏิบัติผัวมานอนกับผัวเพื่อต้องการ ทำบุญทำอาหารเองในครัวเพื่อใส่บาตรพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์ขั้นปรมัตถ์ไหมล่ะ สุดโต่งสุดยอดเลยนะ เมื่อเทียบกับสมัยปัจจุบันที่การทำบุญทำกุศลอย่างสบายสบาย นั่นแหละลูกได้บุญมากได้ลูกแต่มันยังไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ได้ว่าไม่ได้ได้ลูกแต่มันยังไม่ถึงขั้น แบบที่บอกว่าเป็นขั้นกลางและขั้นปรมัตถ์ เป็นทานธรรมดารักษาศีลธรรมดาภาวนาธรรมดาเท่านั้นนั่นแหละก็เลยพูดให้ลูกหลานฟังเพราะถือว่าวันนี้ฝนตกเริ่มหนักเข้าไปเรื่อยๆพายุเข้า ภาคเหนือนี่คงจะอ่วมอีกเป็นครั้งที่สอง ก็เตรียมตัวนะลูกนะเผื่อว่าจะได้ไปช่วยกัน สงสารกันลูก เพราะต่างคนก็ต่างเกิดร่วมโลกสัตว์โลกที่เกิดร่วมโลกร่วมกันเราเป็นญาติกันหมดนะลูกนะไม่ใช่ว่าโอ้ยเขาไม่ใช่ญาติเราเราอยู่ภาคเหนืออยู่ภาคใต้ก็ไม่สนใจอย่าคิดอย่างนั้นเป็นญาติเราทั้งหมดนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะแม่สุการดาพรมยาลีน้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาทสมทบช่วยอุทกภัยน้ำท่วมขออานิสงส์ส่วนนี้ที่ทำบุญอุทิศขออานิสงส์ส่วนนี้ที่ทำขออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติรวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยขอโมทนาลูกสาธุ แม่ วิเชียรหูตาชัยพร้อมครอบครัวน้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่าสามร้อยบาทสมทบช่วยอุทกภัยน้ำท่วมขอโมทนาด้วยสาธุแม่วิพันธชัยน้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาทสมทบช่วยอุทกภัยน้ำท่วม อ่านว่าอะไรเล็กๆนี่ อ่านไม่ออกนะไม่รู้เขียนอะไร สมทบช่วยอุทกภัยน้ำท่วมของแม่บีนะเป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาทนะขอโมทนาลูกสาธุ นายสุรสิทธิ์สาหับ นายสุรสิทธิ์ ทำไมเขียนสองครั้ง ฮะ ไม่ได้เขียนสองชื่อเหรอ ฮะ ชื่อเดียวทำไมเขียนสองสองชื่อ เขียนสองครั้ง ไม่ใช่ว่าเขียนนางด้วยเหรอ อืม นายสุรสิทธิ์สาหับศูนย์เรียนรู้พัฒนาบ้านกลา นครปฐมน้อมถวายปัจจัยห้าร้อยบาทบูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่และชำระหนี้สงฆ์เป็นปัจจัยสี่และขอร่วมบุญกับองค์หลวงปู่ไม่จำกัดประโยชน์ขอบุญ นี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าทั้งทางโลกและทางธรรมนะขอโมทนาด้วยสาธุ เวลาเขียนตรวจหน่อยสิลูกมันเขียน สองชื่อก็เขียนสองครั้ง มันเป็นสองชื่อแต่เป็นชื่อเดียวไง เป็นอย่างนั้นแม่อรุณวันศรีแผ่นบาน พร้อมครอบครัวน้อมถวายปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสมทบช่วยอุทกภัยน้ำท่วมขออานิสงส์ส่วนนี้จงสำเร็จแก่เทพบุตรบุญคงศรีแผ่นบานเทพธิดารัตดาศรีโลห่อและขออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณพ่อไพรสิริทอง สิริทองจากพ่อไพรสิริทองจากพร้อมเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติขอโมทนาสาธุ นางสำเนียงวิลาจันทร์ นายไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นางสำเนียงนะ นายสำเนียงไม่ใช่เหรอ พ่อจะคุณสำเนียงนี่ไงไม่ใช่นางสำเนียงนะ ฮะ นางเหรอ เมียเราเหรอ อ่า นางสำเนียงวิลาจันทร์น้อมถวายปัจจัยสี่ เท่ากับมูลค่าห้าร้อยบาทบูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่ด้วยขอส่วนนี้ถึงเทวดาขอบุญกุศลส่วนนี้ถึงเทวดาที่รักษาเจ้ากรรมนายเวร อ๋อภรรยา ของหวงเฟยหง นอน อยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดตึกสงฆ์ชั้นสี่ เขาเป็นโรคอะไร ฮะ ไม่รู้เขียนยังไงพ่อก็อ่านไม่ออกนะ อืม อ๋อเป็น เขียนก็ อันนี้หน่อยลูกก็ อ่านหน่อยลูกมันแล้วไปยังไงมันคนอ่านนี่มันจะตายได้ลูกนั่น มันไม่ไม่เข้าสับกันเลยนั่น เออ เขาเป็นโรคอะไรเหรอ ฮะ อ๋อ อืมอยู่ชั้นสี่นะ อ๋ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของนางสำเนียงวิลาจันทร์นะ เพราะเดี๋ยวนี้นางนางสำเนียงวิลาจันทร์ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลจังหารร้อยเอ็ด นั่นแหละนอนอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ตึกสงฆ์ชั้นสี่ คือรักษาตัวนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ร้อยเอ็ดไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลจังหาร นี่แหละลูกมันกลับหน้ากลับหลังนี่มันนี่งี้ลูกนั่นพยายามนี่หน่อยลูกนั่น เดี๋ยวนี้นางสำเนียงวิลาจันทร์ นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นั่นแหละตึกสงฆ์ชั้นสี่เออเป็นโรค ทางด้านภายใน ก็เลยมาทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างนั้นเจ้ากรรมนายเวรของนางสำเนียงวิลาจันทร์รับทราบนะรับบุญรับกุศลนะขอให้ลูกหลานที่ชื่อว่านางสำเนียงวิลาจันทร์หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะขอโมทนาด้วยสาธุลูก มันก็อ่านยากนะลูกระวังหน่อยนะ มันไม่ได้สับมันก็ลำบาก เวลาที่ทำบุญมัน มันก็ต้อง ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรให้มันสะอาด ที่พระเจ้าทรงบัญญัตินั่น หนึ่ง ทานตกลงท่ามกลางพระที่มีศีลบริสุทธิ์สอง เจตนาให้ถูกว่าวิญญาณชื่ออะไร ว่าอุทิศให้ใครนี่มันจะเป็นไปหมดอย่างนั้นลูกทำนองนั่นแหละ อ่าแต่นี้ถ้ามันไม่ชัด วิญญาณ หรือพวก อะไรเทวดาเขาก็รับไม่ รับไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ชัดเจน เนี่ย การทำบุญทำกุศลก็ไม่ถึง เพราะว่ามันไม่ชัดเจนนี่ขอลูกหลานเข้าใจนะมันต้องชัดเจนนะลูกนั่นมันต้องชัดเจนออกมาต้องชัดเจนต้องสะอาดพูดง่ายๆเอาต้องสะอาด สะอาดทั้งรายชื่อสะอาดเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดนั่นทำนองนั่นแหละ อืม อันนี้มาจากไหน บิ๊กซีสาขากระนวนนสวิจิตราจงอางจิตผู้จัดการสาขา นสสรัญญา ล้วนสิมมา นสนิตยา ชนะริน นสกมลรักชัยแก้ว นาย วัชรพล คอนเลินคอนเจริญ นายวัชรพลคอนเจริญ นายณัฐพลศรีแก้วน้ำใส ขอน้อมถวายข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยน้ำดื่มสิบแพ็ค ขนมเอสเซ่ สองถุง มาม่าต้มยำสองแพ็ค มาม่าอีกสองถุง ขนม อีกสองถุง ขนมยี่ห้อมอสคิดอีกสองห่อ ยำยำอีกสองห่อ ข้าวหอมมะลิอีกสองถุง นี่วันที่ยี่สิบกันยายน นี่เป็นน้ำดื่ม อืม ตอนนี้ของใครไม่ทราบ อ๋อพี่ก็ เอาน้ำน้ำเข้ามาเลย อืม น้ำร้อยเจ็ดแพ็คเลย ห้องใครบ้างนี่ ฝากมาเมื่อวานนี่ ไปบิ๊กซีมาเหรอ อ๋อ อ๋อนี่แหละเขาเคยเคยเข้ามาไหม คนที่แก้ของเขามาอีก อ่า อ๋อเออเอา ยังก็ขออนุโมทนากับลูกกับหลานได้ไปบิ๊กซีแล้วเมื่อวานเนี่ย อ๋อก็ไหนบอกว่าไป อีซูซุ อ๋อเหรอก็นั่นมันก็บอกไม่ตรงกันเห็นไหมล่ะ ก็บอกเราบอกว่าจะไปนั่นเนาะก็ไม่ได้บอกว่าไปบิ๊กซีนี่ก็จะทราบได้นั่นเองแต่เราก็ไปงานเราแล้วก็อย่างนั้นแหละเออก็เอาตามนี้นะก็เอาตามนี้นะทางด้าน เออเขาเขาเขาเห็นหลวงปู่ไปอยู่เหรอหรือว่าเขาฟังใน เออไปซื้อของอยู่ เอออย่างนั้นแหละเพราะถ้ามีบิ๊กซีคนรู้จักก็ไม่กล้าเข้าไปอีกแล้วเฮานี่เนาะเออมันเป็นอย่างนั้นแหละโอ้ยจะได้ไปเที่ยวกับลูกได้สบาย หายห่วงหน่อยแค่นี้มีคนรู้จักมากก็ไม่กล้าเข้าไป <laughs> ไปอย่างนั้นอายเขาไงหลวงพ่อไป ไปสถานที่เอาโคจรจะว่าอย่างนั้นนะเออเอาตามนี้นะลูกนะก็อันนี้ใครล่ะนี่ฮะ อ๋อลูกที่เขาร่วม เอานี่เหรออ่านี่เขารวมตัวกันที่ถวายน้ำนี่เหรอ นางสาวทิพวรรณ มะหงคำมิสเตอร์อาเธอร์ซูลูวาย นางสาววิไลวรรณคำตานางสาววิลาวันคอนวิชานางสาว พิชยาภา โพธยาลังการ นายเอกอดิศรคำพองนางสาวเบญญาภานันนาวัฒน์นางอุไรวรรณอารีนายอนุภาพอารีนายอนิเมศอารีนายอภิชาอารีนางใยดวงศรีนางสาวกิษราพรสอพิมายนางสมหมายเจียมจิระเศษและครอบครัวอ่ะขอหมดนาด้วยลูกนะสาธุลูกนะ มามาใครจะเอาขึ้นมาขึ้นมาดู เออ มาเดี๋ยวนั้น อืมเอามา อืม แต่ก็ใช้น้ำบิ๊กซีนี่นะ อ่า เออ เออ สาธุกับลูกทุกคนนั่นแหละลูก อืม <coughs> ที่เราเราเราทำนี่เราเราไม่ได้ทำเพื่อเรา พ่ออยู่เพื่อพ่อไม่ได้อยู่เพื่อพ่อนั้นพ่ออยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน อยู่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเราไม่ได้อยู่เพื่อเรานะถ้าเราไม่ออกล่ะพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายศาสนามันเยอะอยู่นี่เห็นไหมล่ะเขาจะพอใจไม่พอใจเราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายเรื่องนั้นนะลูกนะ พ่อนี่จะเสมอต้นเสมอปลายของพ่อนะ นี่เนี่ย <coughs> อันนี้ก็คงจะท่วมอีกนะเป็นหลายความลบนะ สงสัยจะได้ไปช่วยน้ำท่วม ด้วยตัวเองจริงๆนะ อืม เออจะมีฤทธิ์มีเดชใครยังชั่วหน่อยนะลูกนะ เออก็เหมือนพระพระบัมพติงั้นนะเออ ถ้ามีฤทธิ์มีเดชอย่างนั้นก็ดีนะสาธุลูกถ้ามีฤทธิ์มีเดชนี่ก็ ให้ยืนอยู่กลางน้ำโขงโบก ปั๊บน้ำเหมือนกับสันเขื่อนเลย <laughs> ตั้งอยู่อย่างนั้นนะฮะตั้งเหมือนกับภูเขาไม่ไปไม่มาโอ้เข้าท่านะเออไม่มีที่อยู่แล้วเราด้วยนะ <laughs> เราเนี่ยบารมีไม่มากก็เกิดไม่ทันในสมัยพระพุทธเจ้านะ ไม่รู้ว่ามันเป็นหมูเป็นหมาหรือว่าเป็นลมเป็นแรงอยู่นะเรานี่นะ นี่แหละที่ว่าเราภาวนาใหม่ๆเราคิดถึงเรื่องนี้ มึงไปไหนว่าด่าตัวเองนะมึงเป็นหมูเป็นหมานี่เป็นลมเป็นแรงนี่เป็นเปรตเป็นผีอยู่แล้วไงหรือเป็นสัตว์นรกอยู่ยังไงเนี่ยสองพันห้าร้อยกว่าปีนี่ใกล้ๆนี่มึงยังไม่เกิดอยู่ไอ้ห่าด่าตัวเองนะตามป่าตามเขาร้องไห้ทั้งด่าที่เอาเอาจริงเอาจังที่เราเป็นคนจริงใช่ไหมล่ะ นั่นแหละถ้าป้าป่านี้ถ้ามึงเกิดทันนั้นมึงไปมึงทรงมรรคทรงผลแล้วว่านั่นเห็นไหมล่ะ สมัยก่อนนี่มึงคงจะงี่เง่าเต่าตุนมึงคงจะสร้างบาปมามากไอ้ห่านี่ด่าตัวเองนะเออหมายที่อยู่ป่าอยู่เขารูปยนต์นั่นจนเกิด จิตวิปลาสขึ้นอยู่ที่ภูมังนะ นั่นแหละ ช่วงที่จิตมันปั่นป่วนนะที่จะโดดหน้าผาตายนั่นแหละ นี่แหละ ก็บุญมากจริงๆนะลูกนั่นจึงอยู่ได้นะตายก็ไม่สนนี่ นั่น บ้าก็ไม่สนนี่ ใช่ไหมล่ะ เพราะบ้าแล้วพระพุทธเจ้าไม่ปรับประบัตินี่บ้าเพราะว่ามหาเหตุจากที่เราทำไม่ดีไว้ บารมียังไม่ถึงก็ปล่อยมันไปที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นั่นตายก็เออถ้าบารมีสร้างมาอย่างนั้นก็ปล่อยมันไปที่ ไม่ได้สนเพราะนั่นขั้นปรมัตถ์ลูกเข้าใจไหม ยังกลัวนั่นกลัวนี่อยู่ไปไม่ได้หรอก นั่นพอพอรู้สึกตัวขึ้นก็เมื่อธงชัย ธงธงบารมีนะ เสียงดังมาจากหน้าผาอากาศเลยนะเป็นธงสามเหลี่ยม สีเหลืองอลามเหมือนทองคำนะริ้วริ้วลงมา แต่ว่าเสาธงนี่ เสาธงนี่ มันก็เหมือนเสาธงเรานี่แหละ ที่อันนี้ที่ตรงนี้ก็เป็น เหมือนที่เราทำนั่นงามๆนั่นแหละที่ตรงนั้นนี่ธงนะที่สุดมันนี่ เสาก็ไม่ใหญ่นะลูกนะพอจับได้พองามๆนี่แหละ สีทองเหลืองอลามด้วยกันนะ ปลิวลงมาและมีเสียงด้วย นั่นแหละที่มาเตือนสติเราช่วงที่เรากำลังจะโดดหน้าผานั่นนะ เพราะเราจริงจังนี่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละที่ว่าที่ว่าจะโดดหน้าผานี่ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าปั่นป่วนเรื่องอื่นนะ อยากเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นเมื่อไม่ได้เป็นตายซะ <laughs> บ้าหนักเลยหล่อนี่ไม่ธรรมดานะบ้านั่นบ้าแบบสุดโต่งเลยนะก็เพราะอยากเป็นพระอรหันต์ลองลองคิดดูที่เมื่ออยากเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ได้เป็นตายซะเพราะตั้งใจอย่างนั้น นั่นเองกำลังที่จะ พิจารณา ไอ้เรื่องที่จะกำลังจะกระโดดไอ้ไอ้ไอ้หน้าผาลงมานั่นแหละโดดเจดีย์ลงมานั่นแหละที่สูงสูงนั่นแหละที่ภูบังนะนั่น นั่นแหละก็เลี้ยวลงมาเลยนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงมานี่แต่ปีนี้ออกพรรษาแล้วนี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าฝนฟ้าไม่ตกไม่อะไรนี่หลวงปู่ขึ้นเหนือนะปีนี้นะ คงจะขึ้นไปครั้งสองครั้งอยู่พอขึ้นเหนือว่านี่จะไปภูบังนะนี่แหละจะไปไล่สดให้ดูเลยว่าเดี๋ยวนี้สถานที่เราภาวนาเป็นยังไงหรือว่ามันเจริญขึ้นแล้วก็ไม่ทราบนะ <laughs> หลายปีแล้วก็ไปสร้างวัดข้างบนนี่เออสมัยก่อนนี่หวยเป็นป่า ไม่มีใครขึ้นไปไม่มีใครกล้า ปีพศสองพันร้อยสี่สิบเอ็ดเอ้ยสี่สิบสาม ลงจากภูชีฟ้ามานั่นอุ้ยนั่นแหละไม่ตายเพราะธงชัยธงชัยอรหันต์หลวงปู่จะใช้คำนี้นะ นั่นแหละเพราะว่าธงชัยนี้เวลาลอยลงมานี่ปั๊บพูดได้เนี่ย แค่นี้ทนไม่ได้เหรอว่า นี้จะตั้งสัตว์แล้วว่าถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายซะแค่นี้ทนไม่ได้เหรอ เสียงแค่นั้นแหละ สะกิดหัวใจเปี้ยงเลยนะไม่ใช่ว่าสะกิดหัวใจนะเปี้ยงเลยนะมันก็ฟ้าผ่าลงในใจนะมีสติปั๊บเลยนะ นั่นเพราะมันซัดกันมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วไงรู้เข้าใจไหมเจ็ดวันเจ็ดคืนนี้ไม่ได้นอนไม่ได้ฉันอะไร ที่มันเข้าปั่นป่วนแล้วนี่เว้ยไม่ไปนั่นก็จะร้องไห้อยู่นี่เดี๋ยวปีนี้ว่าถ้าฝนหยุดตกนี่จะบอกลูกจะว่าเราไป ไปไล่สุดไปไปไล่สุดนะไม่ไปกลับไม่ได้หรอกไปสักคืนสองคืน ไอ้ลูกทิ้งป่ายางทิ้งงานก่อนถ้าจะไปในช่วงอะไรล่ะช่วงฤดูร้อนในช่วงที่จะขึ้นไปภูชีฟ้าก็โอ้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่มันร้อนอ่ะอ่าในไปช่วงหนาวหนาวเหน็บนี่แหละในพักกับเจ้าหน่อคำอ่าหรือไปพักที่ไหนเราก็โอ้ไม่ไม่ยากนี่แถวนั้นน่ะถ้าเราแตกหมดมาก่อนนี่ใช่ไหมล่ะเอาไปที่อ่างขางก็ได้ถึงหลวงพ่อบุญหนักไม่อยู่แล้วก็มีหมู่มีพวกอยู่หรอกแถวนั้นนะเนี่ยเป็นอย่างนั้น ที่จะมาพักที่บ้านลบอาหารนี่ก็ได้ อ่าไม่ใช่ขึ้นว่าถ้ามันมีโอกาสได้ซัดขึ้นไปนั่นน่ะแต่ที่เราติดเชื้ออยู่ที่ ดอยคำเดี๋ยวนี้สมัยก่อนก็ชื่อดอยดำนะเดี๋ยวนี้ชื่อดอยคำและโครงการโครงการหลวง ตอนนั้นจะเหมารถเขาขึ้นไป เข้าตานะเออก็ยังคิดถึงไม่หายนะเรานี่นะเนี่ยปีนี้ก็ว่า จะไปนั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนนะจะมีโอกาสไหมดูกัน อืมแต่ที่นี้กำลังจะจะตั้งใจอยู่ก็คือการตั้งมูลนิธินี่แหละ ขอให้มูลนิธิสำเร็จซะก่อนแล้วก็ว่ากันอ้าวรับพรลูกรับพรรับพร รับพรลูกรับพรรับพร วิญญาณทุกดวงนะเทพบุตรเทพธิดาเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษานะรับบุญรับกุศลนะรับบุญรับกุศล สาธุยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัจจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดภรโดทิโรวันนาโดปฏิปานโด สุขสดานตเมธาวีสุขังโสอธิกจติอายุนัตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิปานโด นิกายุยาสวะโหติยตายตุปปจติติภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบังบุตรานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบัธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบะสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ฝากลูกๆไป <coughs> คนหนักมาเรื่อยๆนะ เอาเก้าอี้